สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้ปิ่มฟิวนะคะ มีของเล่นจะมาเล่นค่ะ เป็นเหมือนเซตห้องเรียนของ Happy Pig ค่ะ
ค่ะ
คล้ายๆ Peppa Pig นะ แต่ไม่ใช่นะคะ นี่ก็จะเป็นเซตเหมือนแบบว่าห้องเรียนมีเด็กนักเรียนแล้วก็มีครูมีโต๊ะ แล้วก็มีกระดานดำใช่ไหม
ค่ะ Happy Pig แปลว่าหมูมีความสุข
แน่นอนค่ะ นี่นะคะด้านหลัง
ค่ะ
พี่ว่าแกะกันเลยดีกว่าไหม
ค่ะ เพราะน้องฟิวเห็นแบบ ในห้องเรียนนั้นเล่น XO ด้วยไปฟิล์ม XO XO ขอบคุณร้านโฟกัส toy มากเลยนะคะ ที่ให้ของเล่นมารีวิวค่ะ
ร้านโฟกัส toy นะคะ ก็อยู่ที่เมกาวังพุรพาชั้น2ค่ะ
ค่ะ
อุ้ยน้องฟิวมีฉากที่เรียนได้เดี๋ยวพี่เก็บไว้เล่น เก็บไว้เล่นกับอะไรนะ
เอาของสกูชี่
ใช่
โอ้โหโต๊ะน่ารัก
เดี๋ยวดึงให้
ไม่ เอา
นี่ตัวอะไร
คุณครูแน่นอนอ้วนที่สุดในกลุ่ม โอ้โหน้องแมวเหมียวเดี๋ยวน้องฟิวขอจัด
เหมือนตัวนี้เรามีหลายตัวมากเลยนะ
เป็นหมู เดี๋ยวน้องฟิวจัดฉากก่อนนะจ๊ะ
เซตนี้นะคะเป็นเซตห้องเรียนค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีคุณครู2คนป้าหมูด้วย แล้วก็จะมีเป็นนักเรียนหลายตัวมาก
คุณครูหมู คุณครูหมูตัวเตี้ย
เหมือนนักเรียนที่พี่เห็นนี่จะมี7คน7คน โอ้โหแฮร์รี่พอตเตอร์ อมมาแล้วก็กึ๋ยมาแล้วก็กึ๋ยเปี้ยง นี่ค่ะ ตั้งขาให้เขายืนได้ นี่นะคะ
นี่ค่ะ
วันนี้คุณครูจะมาสอน XO ค่ะ เล่นเป็นไหมคะเด็กๆไหนเล่นให้ครูดูหน่อยสิ
เป็นค่ะ นี่ค่ะเล่นแล้วค่ะบนกระดานดำ
กลายเป็นผ้าของเล่นเฉยนะคะ นี่โต๊ะมันต้องไม่เสมอกันสิ
อันนี้เสมอแล้วพี่ฟิล์ม
ไม่ใช่เสมอกันอย่างนั้น เป็นเซตที่น่ารักมากเลยนะคะ เป็นเซตห้องเรียนเว้ย
ค่ะ ให้นั่งใกล้กันก็จะลอกข้อสอบกันได้ด้วย สุดยอด
นั่งห่างกันสักนิดนึง
ห่างกัน
นี่มีฝาแฝดด้วยนะห้องนี้
เหมียวเหมียวคนนี้โดดเดียวเดียวได้มาสาย
มาสายนั่งสอบที่พื้นค่ะเด็กๆ
ไม่ใช่ต้องยืน ต้องยืนไม่ใช่เหรอ บททำโทษก็ต้องยืน
นี่ด้วยนั่งฟัง
สวัสดีฮะต้องยืนนะ
ยืนหน้าห้องใช่ไหมต้องยืนขาเดียวดิ
ขากระโดดได้ไหมไม่ได้อะ
ไม่ได้ไม่งั้นแหละ
ยืน อย่างนี้ก็ได้
นี่นะคะ Peppa Pig อันนี้คือ XO นะเลิกทำนี้นะคะ อันนี้คือ1 2 3พูดสิ1 2 3
1 2 3
เออนั่นแหละโอ้
พี่ฟิล์มต้องมีโต๊ะหนึ่งที่ต้องนั่ง3คน
แล้วแต่เธอ
ใส่ให้หนูได้ค่ะคุณครูเด็ก
เช้าวันหนึ่ง ก็จะมีหมูสีชมพูตัวหนึ่งชื่อว่าพิก
พริก
เข้าห้องเรียนสายนะ ขนาดวันนี้สอบ
พริก
สวัสดีครับคุณครู
สวัสดีจ้าทำไมวันนี้เธอมาสาย วันนี้สอบกันนะ
อ๋อ ผมเล่นเกมดึกไปหน่อยครับ
ถ้างั้นเธอต้องยืนอดสอบ
มีความแบบว่าน้องฟิวรุนแรงไปนิดนึงนะคะ อ๋อไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมไม่สอบก็ได้
ไปยืนเลยไป
ขอนั่งแทนได้ไหมครับ
ไม่ได้
อ้าวผมยืนแล้วผมแบบว่ารู้สึกแบบว่า จะล้มอะครับ ขาผมเล็กตัวผมใหญ่ มันไม่สมดุล ขอนั่งนะครับ
ได้เลยครับ
ขนาดนั่งผมยังจะเอนเลยครับ โอ้โห อ้าวนักเรียนตั้งใจสอบอ้าวแล้วเธอไปนั่งอะไรกลางห้องเลยนะ
โต๊ะไม่พอค่ะ
อ้าวทำไมเป็นงั้นล่ะสงสัยห้องงบน้อย
หนูก็เลยนั่ งตรงพื้นนะคะไม่ว่าใช่ไหมคะครู
นั่งโต๊ะเพื่อนก็ได้นะหนู นั่งโต๊ะนะไม่ใช่เก้าอี้นั่งบนโต๊ะนะ
มีใครให้ฉันนั่งด้วยไหม Thank you
ดีมากนี่เดี๋ยวเราจะมาทบทวนข้อสอบกันก่อนนะเด็กๆนี่นะเราจะมาทบทวน A B C ถึง Z กันก่อน
1 2 3 A
Z Y X W เอาไม่ใช่ เริ่มเลย1 2 3
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S N E U V W X Y and Z
C หรือ Z
C
เอา C นะเด็กๆดีมาก
Z Y X W U
ไม่ใช่ แล้วใครสอนเราเดี๋ยวเราจะมา1 ถึง 5กัน
1 2
ไม่สิโอ้โหเราต้องโกอินเตอร์เราต้องภาษาอังกฤษ
1
one two เอา
2 เอาไหม1 2 3 1 2 3 4 5 XO
one two three four five จะเล่นอย่างเดียวเลยนะคนนี้เนี่ยอันนี้คือ
XO ค่ะครูหนูเอาต้องยกมือต้อง
อันไหน XO ชี้ X ก็ X สิ O ก็ O สิไม่ใช่ XO วิธีการเล่นคือ
นั่นแหละครูเห็นไหม
จบแล้วค่ะไม่ต้องเล่นกันแล้วนะ
ข้อสอบมาได้จ้ะ
ข้อสอบเดี๋ยวฉันแจกข้อสอบนะเด็กๆ
ดึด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 
เอาไปสอบนั่งสอบอะเธอ
ไม่มีดินสอนะครับครู
ไม่ต้องใช้
อ้าวแล้วผมจะเขียนยังไงครับครู
เดินไปยืมเพื่อนค่ะ
เธอฉันขอยืมหน่อยได้เปล่าไม่ได้
ถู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 ไป
น่าให้เขายืมหน่อยก็ได้เอาไปเลยอ่ะแท่งหนึ่ง
Thank you
ได้แล้วครับครู
ได้แล้ว
แต่ผมไม่มียางลบนะครับครู
เดินไปยืมเพื่อน
ตัวนี้ อ่ะให้ยางลบอ่ะเอาไปเลย
Thank you จะสอบได้ยัง
สอบได้แล้วค่ะสอบได้แล้วครับ
อ้าวสอบห้ามลอกกันล่ะถึงจะนั่งติดกันห้ามลอกกันนะ
เธอมีอะไรเหรอ
แน่ ยังเดี๋ยวกาหัวข้อสอบเลย อย่านะอย่านะ
หนูแค่ถามว่าตอนเช้าจะกินอะไรดีคะครู
โหถามฉันเร็วเชียหิวขนาดนั้นเลยเหรอ ฮะ
เธอ
แน่แน่ ยืนอยู่บนโต๊ะนี่ยังจะ เดี๋ยว
ไม่ใช่ตัวนี้
ก็โต๊ะเนี่ยแหละหมายถึงพี่ยืนอยู่ตรงนี้จะมาโห
นี่กระซิบเบาสุดเบาเลยเธอ
ตีเลย ใส่ ฟาดตกโต๊ะเลย มีความ inner สูงนะคะน้องฟิวบ้าไปแล้วค่ะ ชุดห้องเรียนนะคะของ Happy Pig ค่ะก็สนุกมากเลยใช่น้องฟิว
ค่ะ ใช่ค่ะ
มีความตลกนะคะสักพักเดี๋ยวคนนี้ก็เธอนั่งคนเดียวก็ยังเธอได้นะคะถามข้อสอบ
น้ำตาจะไหล
ก็ไม่ใช่นะก็ยังน่ารักค่ะสนุกมากเลยนะคะ
ค่ะ สนุกมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวเอาไปเล่นกับละครสกุชี่ค่ะ
ค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย